Hundred band, drop on the head of any nigga want it, man. Poppin' your head in your pants, I'm so fast, I'm so fast,
เจอแล้วเจอพี่บอลแล้วเจอพี่บอลแล้วพี่บอลอยู่นี่
ไม่พวกมันอ่ะ
พวกมันนะไม่รู้แต่วิ่งข้ามพี่บอล
พวกมันอยู่ขวามือพี่อ่ะ
ขวามือพี่ซ้ายมือผม
เออ
ทิศ W ทิศ W
ไกลเปล่าไกลเปล่าไกลเปล่าพี่
ไม่ไกลไม่ไกล
<laughs> ไกลเปล่า
แค่เดินขึ้นไปอีก
คือพี่บอลหาย
ดูเย่แล้วเปล่า
ยัง พี่บอลผมเหนื่อยแป๊บ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห
วินรายงานสดหน่อยวิน
ไปไป เรา warp เลยดีกว่า
มันไม่ค่อยเห็นนะพี่มันไม่ค่อยเห็นตัว
ไอ้เหี้ยยิงรัวเลยแม่มันอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย
เรา warp เลยไหม
มีอีกไหมมีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
เหมือนมันเติมมาจาก
เพราะว่า
มี
W อ่ะ เหมือนมันเติมมาจาก W นะทิศ W อ่ะ
พี่กอสเยอะพี่กอสไปแล้ว
อย่าลืมอัดคลิปไปด้วยนะเว้ยจันบอลเก็บคนเดียวขนาดนั้นอะ
จะได้หม่งกระสุนอีกไหมเนี่ย
มันยิงจากไหนพี่
หน้าพี่เนี่ยแล้วต้อง
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงมันทีพี่ค้าง
อยู่ไกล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 
พี่ค้างพี่กระตุก พี่กดบันทึกหน้าจอไม่กระตุกเลย
ตายหนึ่ง
ยิงมันหน่อยสวยพี่
กดบันทึกหน้าจอตามพี่อาร์ตแต่แม่งกระตุกยับเลย ไอสัตว์เดินไม่ได้เลยไปแค่พี่
โอ้ย
ไม่ก็จานยิงมันคนเดียวกี่ตัวเดี๋ยวมันร้องไง
ไอ้หนึ่งต้องเชื่อผมต้องเชื่อผม
ผมเหนื่อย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 
ผมเชื่อผมชุดส้มเสื้อส้มเสื้อส้มอ๋อตายแล้วนี่หว่า นั่นกูว่าแล้ว
เฮ้ย
มีปืนมีปืนมีปืนอยู่กับพี่มีปืน
ผมตายผมตาย
ตายแบ็กก๊อตตาย
สวย
มีอีกมีอีกพี่มีซ้ายเรา
มี
ปืนเต็มเลยปืนเต็มเลย
เดี๋ยวพี่โดดร่มลงไปไปกันนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหน้าผมจันบอลหน้าผมหน้าผมหน้าผม ตรงหินละ
เดี๋ยวมานะเข้าห้องน้ำ
มันวิ่งไปทางจันบอลแล้วอะ
ปืนผมแม่งแก๊กไอ้สัตว์ใส่ลูกแล้วแม่งลูกแม่งบั๊ก
ใช่เหรอ
แต่มีแต่ใส่ไปแล้ว
ยืนตักปืนก่อน
เมื่อกี้เห็นชุดขาวอะ เนี่ยแม่งโดดลงหินเป็น
ไปผมโทรมาแป๊บ
แม่งวิ่งไปไหนแล้ววะ
ไอ้พวกใหม่ๆอย่าลืม search ศพเอาบัตรฟ้าด้วย
ไม่เจอเลย อ๋อไอ้พวกมันมีพวกเสื้อส้มอยู่นะ เจอพี่บอลละ พี่อาร์ต พี่อาร์ตมันวิ่งมาทางผมปะใช่ไหม
ไม่นู่นมันวิ่งไปนู่นมันอยู่ตรงนู้นแล้วว่ะ ไอสัตว์หลังต้นไม้เท่ มันกระเพก
โอเค
แบ็กก็อต
เฮ้ยมีตัวยิงพี่
ใช่ใช่
ตายเลย
เออ เท่มีชุดส้ม
ตบโดดเหรอวะ
ไอ้เหี้ยชุดส้มอยู่หน้าพี่ว่ะแต่พี่ไม่มีปืนเดี๋ยวก่อนนะ มึงอย่าพึ่งนะกูขอสั่งปืนก่อน
ขอนอนขอนอน ส้มหน้าพี่เหรอ
เออ ยืน
โอ้ยโอ้ยยิงผม บนหัวพี่เลย
ไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนไอ้สัตว์เอ้ย
เจ็บเจ็บ เจอกระสุนหมด
อยู่ไหนเท่
ตายสวย
โอเค
มันก็กระสุนหมดเหมือนกัน <laughs>
อีกตัวหนึ่งมันเนี่ย
ไป
เหมือนมันเกิดทางนู้นเลยอ่ะ
ข้างหน้าตาย ก็อตแซด
อันนี้ไง ที่พี่บอกนี่ไง กอดแซบไหมเหรออ๋อไอเดโคของพี่
นี่ไง ไอเดโคไอสัตว์ไหนบอกว่าลุงเก่งจังลุงเหี้ยอะไรวะ
ไอ้นี่ชื่อเดโคเหรอ
เออมันไปพิมพ์อยู่ใน จะตายแบ็คก็อตตาย
ตายปะ สวยพี่ โอ้ย
ตายไอ้ลูมิไนท์ตาย
สวยพี่ ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาโอ้ยจะกระสุนจะหมดกับผี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่ป่าวะหน้าหินเดี๋ยว
พวกมันมา ผีหรือเปล่าดูดีๆดิ
มันใส่ชุดส้มเล่นน่ะมันไม่ถอดอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้เชี่ย
หลัง
เฮ้ยงานโดน
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งวิ่งหนีผี เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยสไนด์
เสียงการแลน
ข้างผมข้างผม
แล้วพี่ไปดักเพื่อนมันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงฝั่งนู้นนี่หว่าฝั่ง W วะ
ไอ้เหี้ยทางนี้นี่ว่า
ฝั่งไหน
บอกพี่อาร์ต
เจอละแบ็กกระดำตาย
เก็บปืนกลับ <laughs> โอ้โหปืนเราโคตรเยอะเลยว่ะ
สั่งกระเป๋าเลยเนาะ
กระเป๋าสั่งแล้วสั่งแล้วพี่กระเป๋าวางอยู่ในพุ่ม
ฝังเลย
โอ้โหฝังกระเป๋าได้ด้วยเหรอ
ฝั่งเลย โหดจัด
ไม่มาแล้วเหรอ
เราลุมมันอะ
น่าจะมาอยู่มั้ง
ว่าเลยตอนแรกมันลุม พี่บอลได้ซ้ำไป
โอ้4-5 ตัวผมวิ่งหนีแบบ
หัวซุกหัวซุน
ก็ใช่เลย
หัวทุกหัวซุนน่ะพูดงี้ดีกว่าเออเฮ้ย
ไปดัก นั่นไงนั่นไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปดักบ้านแม่งเลยปะล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ระวังระวังตัวเข้าข้างหลังโคบโคบโคบไว้เท่โคบหลังไว้
แล้วมันยิงใครอ่ะ
มันยิงให้พวกเราไปไง
มันยิงผี
ตาย Zero One
โอ้โหพี่ โอ้
มันใส่กิลลี่ดำมันเลยเห็นชัดกางเกงอ่ะ
ไอ้เหี้ยสัตว์ยิงมา ทางที่ W เลย
ไปพี่ล่าล่า
TW เหรอ
ใช่ใช่วิ่งมาเลย
ไปไปไป เอาแม่งให้กระอักเลือด ต้องเจอบอล
ไม่ใครจะได้โมงกระสุนก่อน
เปิด
มัน
เอา
option นะไอ้สัตว์
จะเห็นใครแค่นั้นแหละ
เป็นไงบ้าง
ยิงโซนอยู่ Z0 จาน
มาเปล่า
ตีเด
สรุปไม่มี CQB
ไม่รู้ดิ
ไม่มีใครเล่น
มันไม่มีคน
ไม่มีใครเล่นหรอกมันจัด6 คนน่ะ
เฮ้ย
ตายหนึ่ง
เหี้ยศพอยู่ตรง
โอเค
มึง
นี้ตัวนึง
ไอ้ยังมึงแต่งชุดคริสต์มาสมาเลยเหรอ
ไปถึงบ้านเดี๋ยวไปนะ
ตาย Zero One
หน้าผมหน้าผม อ๋อตาย
ตรงไหนวะ
ปืนกู
ตายแบ็กกอตตาย
ต่อไปต่อไป
ตายแบ็กกอตตาย
ปืนกู
ไปเอาของก่อนไปเอาของก่อนไปเก็บปืนก่อน
ปืนกู <laughs> พี่เดี๋ยวจะพา
เก็บ
ทีมเสียมาปล่อยปืนมัน
อะไรพี่ แล้วมันจะนอนทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูสร้างเตียง
เฮ้ยเฮ้ย มีคนพูดมีคนกด
อะไรพี่
B พูดป่ะ
ไม่มีนะพวกเราอะแปลว่ามันอยู่ใกล้พี่เลย
ใช่มันอยู่ตรงนั้นแหละอาร์ต มันอยู่ตรงแถวเสาอาร์ต
หาพี่หา
นั่นพูดว่าอะไรเมื่อกี้นี้
มันพูดแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันฟังไม่ชัดอ่ะ
มันพูดอยู่มันพูด เฮ้ยมีตัว
ไหน
เดี๋ยว ไม่ใช่เสียงใครอ๋อเสียงบอล เดี๋ยวไปหาตัวมันก่อนปะบอล
อยู่แถวนี้แหละพี่ถ้ามันพูดอะ
นี่อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
มันนอน
เดี๋ยวผมวิ่
เจอละ
งตามไป
พวกอยู่นี่
ชื่อพี่
กำลังไป
มันอยู่ไหนวะ
ตายตายแบ็คกระดำ
เอาไอ้เหี้ย เดี๋ยว
ตรงนี้มีปืน3กระบอกเฮ้
กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไป เดี๋ยวขอเคลียร์ของในกระเป๋าก่อนให้มันกระเป๋า
เฮียขอจิ้มก่อน ใครต้องการปืนบอกนะ
ไอสัตว์ปืนลูกกระสุนหมด
เหมือนกันพี่ใครมีเก็บปะ
ไม่มีพี่บิ๊ก
มีมาเอาปืนด้วย
พี่ขอเก็บได้ไม่ได้พี่อ๋อตายผมตายผมตาย
มา ตรงไหน
ตรงผมเลยตรงผมเลย
แบ็กก็อด
กระสุนหมด มีอีกพี่มีอีกตัวนึงตรงศพผมมีอีกตัวนึง ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ไอ้เหี้ยบอลตายตรงไหนวะ
อยู่หลังพี่เองอ่ะ มันอ้อมเล่นทิศใต้มา มันเข้าตำแหน่งใหม่เราแล้ว
เดี๋ยวเท่มาตรงพี่ก่อนมาเอาปืนก่อนตัดกำลังมันก่อน
กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
มันมาทาง W ด้วยเมื่อกี้2ตัวยิงตายไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ครับก่อน
ตายตายตายเป็นคิว
ทางนี้เท่ทางนี้
ช่วยแล้วช่วยพี่อาร์แล้วช่วยพี่อาร์แล้ว
เออโอเคโอเคโอเค
นี่ตรงนี้
มีไหม
จันบอลมาเอา
เหี้ย
มา
Barrett หน่อย
เหี้ยเหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
กำลังวิ่งไปเขาก็วิ่งไป
ไม่มัน
ผมไปไม่ถึง
เยอะเลยนะ
ปรับด้วยไงมันปรับด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
ยิงหมาป่าพี่ยิงหมาป่า
ข้างหลังข้างหลังในพุ่ม
โอ้ทำเตียงกันหมดทุกคนเลยเหรอ
ต อ๋อจันบอลเหรอ
จะทำดิ
เออทำก็ได้วะเดี๋ยว
ทำเลยพี่บิ๊ก
ฟาร์มก่อนฟาร์มบ้านแอดก่อน
เฮ้ยจันบอลมี
ฟาร์มของบ้านแอดไปทำเตียงก่อน
ไหนปะ พี่อาร์ตระวัง
ตายยัง
อยู่แถวนี้ นี่กับผมอีก
ยังพี่ยัง
แล้วเอาปืนไหนเล่นกัน
พี่มันอยู่กับผม
สั่งปืนสิโอ้
ตาย
ตายตายตาย
ลูมิไนท์ลูมิไนท์
สั่งปืนดิมึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อันนั้นก็พันเดียว
ไอ้เหี้ยวาวนี่วิ่งไถ่แม่ง
เฮ้ยตรงผมมีคนพี่ตรงผมมีคน
ตาย เอา
ก็ผมใช้ M1 นะ
ไป ทำเตียงกัน
ยิงใกล้ยิงไม่โดน
สมมติ ผมเห็นมาแล้ว
อยู่ไหนเท่
ตาย เป็นคิว
เช้า พี่ตรงผมมีตัวนึงเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
เนี่ย
โอ้โห
มันคานอยู่ผมรอซื้อปืนอยู่
กอซูดนี่พวกมันมา
เชี่ยจานบอลไกลว่ะ
ข้างหน้าพวกพี่อ่ะคลิป ข้างบนหัวแก๊ปคนข้างบนหัวพี่ อย่ามาดูที่ผมอยู่หลังพี่แล้ววิ่งไปด้านหลังพี่กันแล้ว
กอซูดนี่คือพวกมันมา
หลังนี่เท่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่วิ่งไปนู้นแล้วน่ะวิ่งไปพี่อาร์ตวิ่งมาหาแล้ว
โอ้ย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 สัตว์เอ้ย
บอลกอซูดใช่พวกมันไหม
ตายเบนคิวเบนคิวตาย
แล้วผมก็อุตส่าห์หาดูอยู่
อะอะไรนะ
เบนคิวตาย
กอซูดอะกอซูดใช่พวกมันปะ
ใช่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 
ขอตูใช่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 
เออกอซูดตายมันเล่นสไนอยู่
พี่ผมเห็นเตียงมันเตียงมันอยู่นี่
มาผมมีขวาน
มันเกิดชุดส้มแล้วเนี่ยมันถอดชุดแล้วมันถอดชุดแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยได้บัตรฟ้าว่ะ
พี่วิ่งมาหาผม เอา
ไปเลย
โอ้ย
กลับดิ
จันโซ่ไปเลย
มีปืน
warp เลย warp เลย warp เลย
ใครไม่มีปืนมาวะพี่ทีเลยอยากเล่นอ่ะมีปืนอ่ะ
วินวินวิน
เอ้ยมันสั่งซื้อ
วิ
ยังไม่ถึงสนาม
ปืนอยู่ พี่ตรงนั้นแหละ
ยังไม่ถึงสนาม
พี่อาร์ตหลังหลังพี่อาร์ตหลัง
โซ่ warp เลยก็ได้แล้วก็ warp มาอีกทีนึง
พี่อาร์ตหลังมันนอนอยู่นั่นน่ะ
พี่อาร์ตเก็บปืนไปหมดแล้วเหรอ
อ๋อเบนคิว
อย่าเตียงมันเตียงมัน
พี่อาร์ตเก็บปืนไปหมดแล้วเหรอ
ตีเตียงอยู่ พังละ ไอ้เหี้ยมันสั่งปืนพก
โอ้
สัตว์จนใช่ปะ
หมดอะไร